คุณยายมีอาการของโรครูมาตอยมานานหรือยังจ๊ะ
ประมาณ3 ปีแล้วจ้ะแกปวดตามข้อปวดตามกระดูกพี่เลยพาไปหาหมอเขาก็บอกว่าแกเป็นรูมาตอย
อือฮึ แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้น
เป็นงูสวัสด์กังวลกลัวมันจะติดเชื้อเพราะว่าแกอายุเยอะแล้วไง
แล้วตอนนี้คุณยายยังมีการบ่นปวดอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะพี่จ๋องคะ
ไม่
แต่เราก็ดูอาการจากคุณยายก็คือคุณยายไม่ได้บ่นปวดแล้วก็น่าจะดีขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่
นะคะ
ยายไม่ได้บ่นปวดแต่มันหายเร็วนะหายเร็วผิดปกติเลยมียาฆ่าเชื้อแล้วก็ยากินแล้วใช่ไหมก็ยาทา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินไอ้นี่ด้วยบาลานี่ยูคอนี่แกหายเร็วนะแต่แพงมันก็คุ้มนะ
ก็ ค่ะ
เพราะว่าครอบครัวเราทานตลอด
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวก็ยังอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค่ะจังหวัดมหาสารคามซึ่งเคสนี้เนี่ยค่ะเราก็ยังอยู่กับพี่จ๋องค่ะซึ่งพี่จ๋องอย่างที่บอกไปนะคะคลิปที่ผ่านมาว่าพี่จ๋องให้คนในบ้านทานตัว Balance Ucore เรียกว่าเป็นอาหารเสริมนะคะที่มีติดบ้านเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านที่ได้ทานนะคะก็คือคุณยายนั่นเองนะคะซึ่งคุณยายนะคะมีอาการของโรครูมาตอยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมามีงูสวัสด์ด้วยเดี๋ยวเราไปสอบถามกันเลยค่ะว่าคุณยายนะคะที่ผ่านมาอาการเป็นยังไงบ้างแย่ยังไงบ้างคะและเมื่อทานตัว
งูสวัสด์
Balance Ucore อาการดีขึ้นยังไงบ้างแล้วนะคะสวัสดีค่ะยายค่ะ
นั่นหูไม่ดี
<laughs> ไม่เป็นไรก็เดี๋ยววันนี้สัมภาษณ์พี่จ๋องแทนนะคะเพราะว่าพี่จ๋องเป็นคนสั่งให้นะคะพี่จ๋องคะคุณยายมีอาการของโรครูมาตอยมานานหรือยังจ๊ะ
ประมาณ3 ปีแล้วจ้ะ
เราทราบได้ไงคะว่าคุณยายเป็นโรครูมาตอยอะค่ะ
แกปวดตามข้อปวดตามกระดูกพี่เลยพาไปหาหมอเขาก็บอกว่าแกเป็นรูมาตอยปวดตามข้อตามนี่แหละ
อือฮึ อือฮึแล้วคือคุณหมอก็ให้การรักษาแบบยังไงบ้างคะพี่จ๋องคะ
เจาะเลือดไปตรวจใช่ไหมเจาะเลือดไปตรวจก็รับยามาแต่ยายไม่ได้ไปหรอกยายเดินไม่สะดวกเขาเลยไม่ให้ไปไปรับยามาแทนแก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มีเบาหวานด้วยนะนี่เบาหวานก็มี
ในหนึ่งวันเนี่ยคุณยายต้องทานยาประมาณกี่เม็ดคะพี่จ๋องคะ
4 เม็ด
บ่เห็นหุ่ง
แต่ยาเบาหวานไม่ให้แกทานนะ
ตามัว
ให้แกทานไอ้นี่เนี่ยรูมาตอยอย่างเดียวเพราะว่าแกอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
กินแต่รูมาตอยก็พอ
อ๋อ อืม
ก็ทานตัวนี้ด้วยนี่
หลังจากที่ไปหาหมอแล้วประมาณกี่เดือนคะหรือว่ากี่วันที่มาเจอตัว Balance Ucore
เจอก่อนแล้วก็ให้พี่ทานแล้วก็เลย
อ๋อ
search หาใน Google
อ๋อ
ก็ทานได้ปวดข้อเป็นรูมาตอยก็ทานได้นี่พี่ก็เลยให้แกทานด้วย
อืม อย่างที่บอกว่าครอบครัวพี่จ๋องนะคะทาน Balance Ucore นะคะมาตั้งนานแล้วนะและทีนี้วันนั้นคือคุณยายเกิดการเป็นรูมาตอยพอดีก็เลยให้คุณยายทานพร้อมกับยาคุณหมอไปเลยนะคะแล้วตอนนี้คุณยายยังมีการบ่นปวดอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะพี่จ๋องคะ
จ้ะ ไม่
แล้วก็เราได้ไป follow กับคุณหมอไหมคะได้ไปตรวจหลังจากที่ทานแล้วได้ไปตรวจกับคุณหมออีกไหมคะ
เพื่อนเป็นพยาบาลเขามาเจาะเลือดเจาะเลือดเอาไปเขาไปส่งที่โรงพยาบาลไปตรวจให้ยังไม่ได้ทราบผลเลือดเลยเพราะว่าเขาเพื่อนเขาไม่ได้บอก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เพื่อนเขาไม่ได้บอกพี่
อืมแต่เราก็ดูอาการจากคุณยายก็คือคุณยายไม่ได้บ่นปวดแล้วก็น่าจะดีขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่ยายไม่ได้บ่นปวด
นะคะ ค่ะให้คุณยายทานวันละกี่เม็ดคะพี่จ๋องคะ
1 เม็ดก่อนนอน
1เม็ด นะคะประมาณกี่วันคะพี่จ๋องที่รู้สึกว่าคุณยายทานแล้วเขาอาการดีขึ้นไม่ได้บ่นปวด
จ้ะ ก็ยายทานไปเรื่อยประมาณ 1 เดือนนี่แหละ
อือฮึ
ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเริ่ม
อือฮึ
1 เม็ด1 เม็ดก่อนนอน
นะคะคุณยายก็ทานตัว Balance Ucore นะคะประมาณ30 วันหรือ 1 เดือนนะคะหรือ 30 เม็ด1กระปุกพอดีเลยนะคะอาการรูมาตอยของคุณยายก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นพี่จ๋องเพราะว่าพี่จ๋องบอกว่าคุณยายมีอาการงูสวัสด์
เป็นงูสวัสด์
งูสวัสด์นี้เกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะ
ประมาณไอเดือนธันวานี่แหละ
อือหือ
แกเป็นอยู่นี่แหละอยู่นี่อยู่ตามคอแล้วก็อยู่
อืม
ซี่โครงนี่แหละข้างๆนี่แหละ
อ๋อไปสองที่เลย
ใช่
นะคะตอนนั้นอาการของคุณยายเป็นงูสวัสด์อ่ะเขาบอกอะไรกับพี่จ๋องบ้างอะ
เขาปวด
นะฮะ
เขาบอกว่าเขาปวดแล้วเพื่อนพี่เขาเป็นพยาบาลใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ให้ไปเป่าไม่รักษาพื้นบ้านใช่ไหม
ค่ะ ต้องมีการเป่า
พี่ก็เลยไม่เอา พี่ก็เลยไปเอายากับเขามายาฆ่าเชื้อ
จ้ะ
ยาฆ่าเชื้อกับยาทา
ค่ะ
แล้วก็พาไปโรงพยาบาล
อือหือ
หมอก็ให้ยามาทานทุก4 ชั่วโมงแล้วก็ดีขึ้นแล้วทานตัวนี้ด้วยนี่พี่
ทานทั้งยาหมอแล้วก็ทานตัว Balance Ucore นะคะ
เพราะว่าพี่ดูใน Google ใช่ไหมงูสวัสด์ก็ทานได้พี่
ค่ะ เพราะว่าที่บ้านเรามีอยู่แล้วยูคอ
ใช่
พี่จ๋องค่ะถามหน่อยว่าตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างคะที่คุณแม่เขามีอาการของโรคงูสวัสด์
กังวลกลัวมันจะติดเชื้อเพราะว่าแกอายุเยอะแล้วไงแต่มันหายเร็วนะหายเร็วผิดปกติเลย
ประมาณกี่วันคะพี่จ๋องที่รู้สึกว่าโรคงูสวัสด์เนี่ยมันเริ่มหาย
อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งมียาฆ่าเชื้อแล้วก็ยากินแล้วใช่ไหมก็ยาทา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินไอ้นี่ด้วยบาลานี่ยูคอนี่แกหายเร็วนะ
ก็ ค่ะ
บางคนน่ะ2 เดือนก็ไม่หายนะเขาไปเป่าใช่ไหมเขาไปรักษาพื้นบ้านไง2
อ่า
เดือนก็ไม่หายก็มี
แล้วพี่จ๋องมีการแนะนำป่ะคะว่ามาทานตัวยูคอสิ
เขาบอกว่ามันแพง เขาไม่
<laughs> เอางี้ดีกว่างั้นให้พี่จ๋องแนะนำกับคนที่เขากำลังหาข้อมูลตอนนี้เผื่อเขาลังเลอยู่ว่า Balance Ucore จะช่วยได้จริงหรือเปล่าให้พี่จ๋องช่วยแนะนำให้เขามาทานตัวยูคอเผื่อใครมีอาการของโรคงูสวัสด์แล้วก็รูมาตอยนะคะตอนนี้2โรคเลยนะคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ตัวนี้มันก็ดีนะคะเขาบอกว่ามันจะแพงอ่ะเขาไม่กล้าซื้อหรอกแต่แพงมันก็คุ้มนะ
ค่ะ
เพราะว่าครอบครัวเราทานตลอด
เป็นอาหารเสริมนะคะที่ติดประจำบ้าน
แวะใช่ ใช่
นะคะแล้วเต็ม10คะแนนพี่จ๋องให้กับเรื่องนี้กี่คะแนนดีคะเรื่องรูมาตอยกับเรื่องงูสวัสด์
10ค่ะเพราะว่าเจอกับตัวเองแล้วไง
ค่ะ
เจอกับครอบครัวเราแล้วเพราะว่าคุณยายก็หายเร็วประมาณเดือนนึงเขาก็ไม่หายนะที่บ้านก็มีเป็นงูสวัสด์อ่ะ
ใช่แต่คุณยายหายเร็วมาก1 อาทิตย์
ยายหายเร็วมากเลยนี่พี่สาวก็บอกว่าได้ยาดี
นี่แหละค่ะคือคำยืนยันนะคะจากลูกค้านะคะที่ซื้อเองนะคะแล้วทานเองนะใช้เองแล้วก็ให้คนในครอบครัวนะคะใครนะที่มีอาการของโรคงูสวัสด์รูมาตอยนะคะไม่ต้องลังเลเลยนะคะเพราะว่านี่ลูกค้าไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมคะพี่จ๋องคะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
<laughs> สามารถสั่งซื้อ Balance Ucore ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่า Balance Ucore นะคะไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายไปลดอาการอักเสบนะคะในร่างกายนะคะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆเลยค่ะเราค่อยไปทานนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนั้นนะคะมันอาจจะสายเกินไป นะคะ ก็ใครที่ไม่มีโรคอะไรก็สามารถทานได้นะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้กับตัวเองค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะ ตอนนี้มีครบทุกแพลตฟอร์มแล้วนะคะ วันนี้นะคะชิวพี่จ่องแล้วก็คุณยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับ Balance Ucore ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ